สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเหมยลี่คนเดิมนะจ๊ะอ่าเมื่อวานนะคะหน้าเฟซนะคะใครเล่นตามเหมยลี่นะสูงเต็มเกมนะคะก็รับทรัพย์กันไปนะจ๊ะหน้าคลิปก็เหมือนกันนะจ๊ะสูงเต็มเกมนะคะเข้านะคะทุกคน อ่าเหมือนเดิมค่ะก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะอย่าลืมกดกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลี่ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะกับทีเด็ดวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสี่ นะทุกคน วันนี้เหมยลี่เอามาฝากในคาราบาวคัพอังกฤษนะคะคู่ระหว่างเชลซีนะพบกับแอสตันวิลล่านะคะเริ่มแข่งกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะคะทุกคนไปต่อกันเลยจากกับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะสิบนัดเลยนะคะของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะคะแข่งสิบนัดนะคะมีชนะที่เจ็ดเสมอสามไม่มีแพ้เลยนะคะทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะมีอยู่ที่เจ็ดนัดนะไม่มีสกอร์อยู่ที่สามนัดนะคะทุกคนไปต่อกันค่ะกับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะสิบนัดหลังนะคะมีชนะที่หกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะคะทุกคนทางด้านสกอร์สูงแรกก็มีถึงเก้านัดนะไม่มีสกอร์อยู่หนึ่งนัดนะคะทุกคนแต่สังเกตคะแนนนะคะ ผลแพ้ชนะนะของทั้งสองทีมนะคะก็มีสกอร์ที่สูงพอสมควรนะอ่ะไปต่อกันเลยนะคะกับ ราคาน้ำนะคะทุกคนเปิดมาที่เบสสามหกห้านะคะ อ่าให้ราคาเต็มเกมมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะเหมยลี่คิดว่าสูงแรกนะคะรอให้บอลแข็งนะแล้วกดรอรอราคานะคะแล้วกดในราคาหนึ่งลูกนะแล้วก็สูงเต็มเกมนะคะต้องกดติดไว้เลยนะคะยังไงมีสกอร์แน่นอนค่ะเหมยลี่คิดว่านะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันนะ อ่าแล้วก็อีกเช่นเคยค่ะทุกคนก่อนจบคลิปนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับเว็บ ยูฟ่า โมฟัน แล้วก็ เอ เอ็ม บี นะคะเว็บที่เหมยลี่เล่นมานานนะคะมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะคะตอนนี้ใครสนใจก็แอดไลน์นะคะทักมาถามเหมยลี่กันได้เลยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะกับกลุ่ม วี ไอ พี รวมเซียนบอลของน้องเหมยลี่นะคะที่มีแจกทีเด็ดฟรีๆกันในกลุ่มนะคะเหล่าบรรดาเซียนนะคะลงทีเด็ดกันให้แบบจุกๆเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะแอดไลน์เหมยลี่มาได้เลยนะคะที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะน้องเหมยลี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ